สวัสดีครับผม เพชรพารวย สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ 8 ธันวา 2566 ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย ทั้งหมดก็มีอยู่ 11 อาจารย์ 11 สำนักเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็มาเบิ่งไปนำกัน บ่การเสียเวลาก็มาเริ่มโลดพี่น้อง ลาวพัฒนาของปู่ 578 วันศุกร์ที่ 8 ธันวา 2566 ของปู่ 578 บนล่างปู่ให้วิ่งรูด 2 กับ 3 2 กับ 3 ก็สิบ่มีตัวเน้น ส่วนจับคู่ก็มี 28 29 38 39 แล้วก็ 23 32 ของปู่ 578 บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ส่วนเลขเบิ้ลนี่ก็คือ 22 33 00 66 พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ แนวทางของปู่ 578 มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าเฮาบ่มักก็ผ่าน ก็ไปเปรียบเทียบใส่เบิ่ง หลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนัก มันก็มีอยู่ 11 สำนัก ต่อมากะของพ่อวิชัย ของพ่อวิชัย เลขตัวเดียวกันเด้อพี่น้องนี่ เลขตัวเดียวกัน อันนี้ลายมือพ่อวิชัย อันนี้ของแอดมาเขียนมาลอกใหม่ พ่อวิชัยนี่ให้แอดมาเขียนเป็นตะบนเด้อพี่น้อง โอ้ย บ่แม่น ขอโทษขออภัยพี่น้อง แยกบนแยกล่างอยู่ เป็นผู้เขียนก็ยังลืม บนนี่ให้วิ่ง 1 วิ่งรูด 1 จับคู่ก็ 18 19 พ่อวิชัยเพิ่นให้หนักๆ ก็คือ 18 เด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ท่อกันล่ะพี่น้อง เลขมีสองคู่ก็ 18 19 ส่วนบนนี่ ถ้าพี่น้องมักรูดมักวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งของพ่อวิชัยนี่หลุดยากเด้อพี่น้องนี่ เก่งอยู่ดิของพ่อวิชัยนี่ เลขวิ่งนี่ ส่วนล่างนี่ให้วิ่ง 6 จับคู่กะ 67 64 63 เด้อพี่น้อง แต่ล่างนี่พ่อเพิ่นบ่มีตัวเน้นให้ แต่บนนี่คือเน้นตัวเดียว 18 ถ้าเบิ่งมื้อแลง พ่อวิชัยเฮาสิไปฮอดฝั่งบ่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ต่อมาก็ของอาจารย์ส้มผู้ บนล่างวิ่ง 3 กับ 4 เอา 3 กับ 4 โอ้ ของปู่ 578 มัน 2 กับ 3 อันนี้ของอาจารย์ส้มผู้คือ 3 กับ 4 เน้นที่ 3 จับคู่กับ 39 30 31 49 40 41 เลขเบิ้ลก็คือ 00 ส่วนตัวเน้นก็คือ 30 40 เอาพี่น้องเอ้ย วันศุกร์นี่ 0 นี่ต้องมา วันศุกร์นี่ 0 ติดประจำ ว่ามันแทบทุกงวด ทุกวันศุกร์ เอาพี่น้องก็จะเสียหลายเด้อ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ของเซียนกรุงเทพฯ บนล่างวิ่ง 0 กับ 1 ส่วนจับคู่ก็มี 80 81 90 91 สี่คู่นี่สิเป็นตัวเน้นเด้อพี่น้อง ตัวกันนี่ก็คือ 70 71 ตัวกัน ส่วนสี่คู่นี่สิเป็นตัวเน้น ส่วนล่างก็วิ่ง 8 กับ 9 จับคู่ก็มี 82 83 92 93 ตัวกันก็คือ 72 73 อันนี้ของเซียนกรุงเทพฯเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ ต่อมาของปู่จุก ของปู่จุกเลขติดเลขวินบนล่างกะ 4 5 6 8 9 0 บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 9 เน้นที่ 4 ส่วนจับคู่ก็มี 48 49 40 58 59 50 68 69 60 เน้น 49 กับ 40 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เลขวันศุกร์นี่ บรรดาเซียนหลายๆ นี่ จับจุดลาวพัฒนาได้ว่าคือติดศูนย์ทุกเจ้า ติดศูนย์ทุกเจ้าเลย มีแต่ของพ่อวิชัยบ่ติดศูนย์นำหมู่ เอาของปู่จุกแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ต่อมาของปู่หนู ของปู่หนูก็งวดที่แล้วก็เข้าตกกลับ บนล่างวิ่ง 7 กับ 8 เน้นที่ 8 จับคู่ก็มี 70 74 75 76 80 84 85 86 พี่น้อง ปู่หนูก็ยังเน้นตัวเดียวเลย เน้น 80 ตัวเดียวโคโล 70 นี่ก็เนี่ยเนาะพี่น้อง 70 ก็งามเหมือนกัน ปู่เน้นตัวเดียว คู่เดียว คือ 80 อ่ะ ตามนี้ครับผม แคปหน้าจอนะครับเด้อ อันต่อมาของแอดเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วก็บ่เข้า ขอโทษขออภัยหลาย หลุด เข้าแต่เลขวิ่ง บนล่างวิ่ง 8 กับ 9 เน้นที่ 8 จับคู่กะ 18 19 84 08 09 04 ก็เน้นติด 8 ก็คือ 18 84 08 แต่ 18 นี่ตรงพ่อวิชัยเลย ต่อมาปู่ 07 ของปู่ 07 นี่บนนี่วิ่ง 8 จับคู่กับ 82 83 84 72 73 74 เน้นติด 8 82 83 84 ส่วนล่างวิ่งรูด 4 จับคู่กับ 48 49 40 58 59 50 ส่วนตัวเน้นก็คือ 48 49 40 ส่วนเลขเบิ้ลนี่สิเป็นบนล่างเด้อพี่น้อง 88 กับ 44 88 44 เลขเบิ้ลของปู่ 07 เอา ก็อย่าลืมแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เอา ต่อมาของปู่โคราช ของปู่โคราชบนวิ่งรูด 2 จับคู่กับ 26 36 27 37 28 38 ปู่ให้เน้นติด 2 26 27 28 อันนี้บนนะพี่น้อง ส่วนล่างนี่วิ่งรูด 3 จับคู่กับ 30 20 31 21 32 แล้วก็ 22 เน้นติด 3 คือ 30 31 32 อันนี้ของปู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมาก็ของสุดใจ งวดที่แล้วก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขติดเลขวินบนล่างนี่ 901 แล้วก็ 345 บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 0 เน้นที่ 0 ส่วนจับคู่ 93 94 95 03 04 05 13 14 15 ส่วนตัวเน้นนี่คือ 04 ตัวเดียวโคโล 03 05 นี่เป็นตัวกันตัวรอง เน้นตัวเดียว ให้ว่าฟันธงตัวเดียวเนาะพี่น้อง 04 เอา มาเบิ่งไปนำกันมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง ว่า 0 มันสิมาบ่ เพราะว่าเลขมันติด 0 ทุกอาจารย์ทุกสำนักเลย วันศุกร์นี่ ต่อมาของเซียนทิพย์ บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 3 เน้นที่ 5 อันนี้แปลกหมู่บ่ติด 0 42 43 แล้วก็ 44 52 53 54 62 63 64 ส่วนตัวเด่น 53 54 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวรองตัวเพิ่นบ่เน้นให้ก็พิจารณาเบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เอา สุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง แต่ว่าเลขติดศูนย์นี่ว่าแม่นทุกสำนักพี่น้อง ของสุดใจก็ติดศูนย์ เน้นที่ศูนย์พร้อม 03 04 05 มื้อวันศุกร์ ปู่โคราชก็ยัง 30 20 เลขติดศูนย์หลาย ปู่ 07 40 50 40 50 อันนี้ของแอดก็ติดศูนย์พี่น้อง 08 09 04 เลขติดศูนย์ทุกสำนัก ปู่หนูก็ มึงดู 70 80 เน้นตัวเดียวคือ 80 เลขติดศูนย์ทุกสำนัก ของปู่จุกก็ยังมี 40 50 60 เซียนกรุงเทพฯ 80 90 70 น่ะ เลขติดศูนย์ทุกสำนัก มันสิมาบ่ อาจารย์ชมพู่ก็คือ 30 40 แล้วก็ยังมีเลขเบิ้ล 00 อีก ยังมีเลขเบิ้ล 00 คือบ่อยู่ ปู่ 578 ยังมีเลขเบิ้ล 00 ตรงกันกับอาจารย์ชมพู่ 00 เลขเบิ้ล มีเจ้าเดียวที่เลขบ่ติดศูนย์ เอ้ย สองเจ้า ของเซียนทิพย์กับพ่อวิชัยเลขบ่ติดศูนย์ เอา มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง มันหมานเด้อพี่น้อง เอา ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนัก ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนามา ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆ มันหมานๆ เฮงๆ เด้อ มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เอา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม